นายดาวิด พุทธิไสย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาด ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแห่งหนึ่งของตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร แล้วก็เป็นผู้หนึ่งที่คุ้นเคยเกี่ยวข้องเพิ่งพาน้ำอูนมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ บอกว่าสายน้ำแห่งนี้ได้หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในท้องถิ่นมาอย่างอุดมสมบูรณ์และก็ยาวนาน แต่ ณ มื้อนี้ไทบ้านแถบนี้สองฟากฝั่งกำลังวิตกกังวลกับสิ่งที่สิเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลขึ้น ณ บริเวณนี้ ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าโคก ป่าจิก ป่าฮัง ในป่านั่นก็เต็มไปด้วยไข่มดแดง แมงแคง จักจั่น ดอกกระเจียว ผักหวาน ที่อุดมสมบูรณ์ หากเฮาเบิ่งด้วยสายตา เหลียวลงไป เฮาสิบ่เห็นว่ามีลำน้ำที่ซ่อนตัวอยู่อย่างคดเคี้ยว ฮิมตะฝั่งสั่นทีลี่ มีกกไม้ที่เขียวขจี บดบังสายตาของคนเอาไว้ ลำน้ำอูน ลำน้ำซึ่งไหลลงมาจากเทือกเขาภูพาน ไหลทอดยาวลงมาผ่านเขื่อนน้ำอูน มีน้ำเอ่อท้นฮิมสองฝั่งในช่วงเดือน 11 12 และก็ขอดเขิน ถึงขั้นย่างข้ามไปมาหากันได้ในช่วงเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 ไทบ้านฮิมสองฝั่งน้ำอูนก็ยังมีวิถีชีวิตที่ปรับตัวและหัวใจใช้ประโยชน์จากน้ำอูนในการเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในการนำน้ำในแม่น้ำอูนมาใช้อุปโภคบริโภค ตลอด 2554 ที่ผ่านมาเกิดผลกระทบต่อความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ต่อคนในพื้นที่ ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลขนาดใหญ่ ขนาด 12,500 ตันอ้อยต่อวัน ใช้พื้นที่ในการปลูกอ้อยถึง 100,000 ไร่ ใช้น้ำในการหีบอ้อยถึง 62,500 ลิตรต่อวัน สิเกิดขึ้นในฮิมน้ำอูนแห่งนี้ ไทบ้านได้รับการเชิญชวนผ่านผู้นำชุมชนให้ไปรับฟังการชี้แจงโครงการ ให้ลงชื่อเข้าประชุมพร้อมกับให้ของกำนัลที่เป็นน้ำตาลทราย แล้วก็เป็นเงินคนละ 200 บาท ในที่สุดครับ ชาวบ้านก็มั่นใจว่าสิ่งที่พวกเขาสงสัยมันน่าสิเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของเขาอย่างแน่นอน และเนื่องจากว่ามีนายทุนมากว้านซื้อขี้ดินขี้ดอนประมาณ 1,000 ไร่ เตรียมก่อสร้างโรงงานแล้ว จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ ปี 2557 ไทบ้านหลายคนเริ่มเห็นภัยที่สิคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน นั่นก็คือโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลขนาดใหญ่ 12,500 ตัน ใช้น้ำถึงวันละ 62,500 ลิตร แถมมีโรงงานไฟฟ้าชีวมวลขนาด 40 เมกะวัตต์ ฝังตัวอยู่นำ น้ำอูนสิเป็นแนวใด ป่าโคกป่าฮัง ป่าจิกป่าฮังสิเป็นแนวใด วิถีชีวิตไทบ้าน วิถีชีวิตชาวนาสิเปลี่ยนแปลงไปแนวใด เป็นสิ่งที่ไทบ้านกังวลยังหาคำตอบบ่ได้ แต่แนวใดก็ตามครับ ชาวบ้านสิเฮ็ดจั่งใด เป็นคำถามที่เขาถามกันหลายขึ้น น้ำอูนที่เคยไหลบ่ขาดสายหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทไฮ่ไทนาไทบ้าน สิเป็นไปแนวใด เป็นสิ่งที่ไทบ้านถามกันหลายขึ้นว่าหากโรงงานแห่งนี้เกิดขึ้นจริง เขาสิได้รับผลกระทบแนวใด โดยที่บ่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐออกมาให้ข้อมูล หรือชี้แจงความเป็นจริงแต่ประการใด